ปันโน นิ สังสายังโส ขันติปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โนภะคะวะขันติอุปปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โนภะคะวะ ขันติปรมัตถปารมีสัม นิ สังสายังโส สัจปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โนภะคะวะสัจจอุปปารมีสัมปันโน นิสังสยังโสโค โนภะคะวะสัจจปรมัตถปารมีสัม นิ สังสายัง โส ภะคะวะ อธิฐานปารมีสัมปันโน นิสังส
รูปหล่อตรอถ้าออกวันนี้นะครับ
ยังโส โค
พระจะกระจายไปยังศูนย์จองต่างๆวันนี้
โน ภะคะวะ อธิฐา
วันนี้ถือเป็นวาระจบเสกในองค์พระธาตุหมื่นหินนะครับ
นอุป ปา รมีสัมปันโน
ในวันมงคลวันสำคัญวันนี้มีทั้งนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับระดับผู้บัญชาการ
นิสังส ยังโส โค โน ภะคะวะ
ผู้บังคับการนะครับ
อธิฐา นปรมั
ทั่วทั้ง
ถปา
แล้วก็มีท่าน
ร มี
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนแรกนั่นก็คือท่านพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกนะครับก็ได้มาร่วมกันนะครับในการอนุโมทนาในบุญครั้งนี้นะครับท่านประชาพรหมนอกอดีตรองนายกรัฐมนตรีและ
สา นิ ส
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนแรกนะครับ
ส ยั งโส
พิธีสุดจริงนะครับสำหรับรูปหล่อตำรวจภูธร
ปารมีสัมปันโน
ก็จะหลวงพ่ออุดลอัคคธรรมโมนะครับ
เนสังสยังโส
ท่านอุปนายก
ภะคะวา
สมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับ
เม ตตาอุปปารมีสัมปันโนเน สังสยังโสโค โนภะคะวาเมตตาปรมัตถปารมีสา
ภายนอกก็มี ผู้ศรัทธานะครับ
นิ
มาร่วมพิธีกันเยอะแยะมากมายบริเวณรอบวิหารคด
สั ง
องค์พระธาตุหมื่นหิน
ส ยัง โส
ก็จะล้อมรอบเลยนะครับ
สัมปันโน นิสังสยังโส โค โนภะคะวาอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โนภะคะวาอุเบกขาปรมัตถปารมีสา
พระออกวันนี้นะครับ พระออกวันนี้ ทุกท่านก็เตรียมตัวนะครับอันนี้ก็ ผู้เข้าร่วมพิธี นะครับโอ้ข้างนอก อากาศเย็นสบายมากเลยครับ รอบวิหารคดองค์พระธาตุหมื่นหินเต็มไปหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ ครับ ครับ ก็มีสาธุชนเต็มไปหมดนะครับ
อุปปารมีสัมปันโน
เน
เน
สัง
สยังโส
วันนี้ออกเฉพาะ
ภะคะวา
กตรนะครับผมสำหรับเหนือดวงยังมีวาระต่อต่อไปนะครับ สำหรับเหนือดวงยังมีวาระต่อต่อไปวันนี้ออกเฉพาะกตตรเท่านั้นนะครับ อัน อันขังเราไปครับหลวงปู่ ขังเราไปครับ ของกรมตำรวจ ขังคือเก่าเหรอที่ครับ สาธุครับผม ครับ โอ้หลวงปู่ว่าขังแล้วครับ หลวงปู่ว่าขังคักแล้วเด้อในรุ่นนี้ กรมตำรวจนี่เด้อครับผมนะครับ
ต่อไปนะครับเรียนเชิญเจริญพรศรัทธาญาติโยมที่อยู่ทั้งภายในและภายนอกนะครับร่วมกันสวดเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่างละสามจบ รวมกันเป็นเก้าจบนะครับ
ครับผม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวา อิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรม สัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวาอิติปิโส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ชาจารณ
สัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริส
ธรรมสารถิสัท
ธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาคาลิโกเอ หิปัสสิโก
ครับผม
โอปะนะยิโก
ครับผม
ปัจจตังเวทิ
มีแล้วครับผม อยู่ข้างหลัง ดอกไม้หวาน
โตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาคาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิญโย หิ
เตสุปะ
ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโต
สาวกสังโฆ
สามี
จิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
จัตตาริปุริส
สายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา มิ ปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ ติ ปปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ สาธุ